นี่ เขากินจังสี่ครับผม กินจังสี่เด้อ
ปากจะกว้างแล้วทบ
นี่ครับ โอ้สวัสดีครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ พบกับพวกเราพ่อลูกนะครับ ในช่อง
FAMILY SRITHAPTHAI ครับ
ครับผม ยาวไปครับยาวไปมานี่ เติมก่อนครับผม โอ้ ยอดครับวันนี้ แก้หนาวครับแก้หนาว ยาวไปครับยาวไป ยาวไปครับยาวไป ครับผม ในมื้อนี้นะครับ ก็ต้องขอใส่เสียง เป็น ภาษาทางอีสานนะครับผม มันจังสิเข้ากับ บรรยากาศในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้บ่มีหยังครับมื้อนี้ คิดอยากกินครับ คิดอยากกินหยังครับผมอยากกินหยังครับ ฮู้จักบ่ครับมันเป็น
ผ้าขี้ริ้วครับ
ฮู้จักบ่ว่ามันเป็นหยังนี่
ผ้าขี้ริ้วครับ
โอ้ผ้าขี้ริ้ว มันสิเอิ้นได้หลายภาษาเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิมาโชว์ ว่าเราก็คือน้ำลายครับผม มื้อนี้ผมสิมาโชว์ การตำ สไบนางนะครับผม หรือว่าผ้าขี้ริ้วนะครับผ้าขี้ริ้วงัว สไบนางวัวนะครับผมพี่น้อง รับฟังรับชมนะครับ ในมื้อนี้สิมาโชว์การตำ สไบนางครับ แซ่บๆให้ FC ได้เบิ่งว่า รสชาติมันออกมาสิเป็นจังไดครับ สิเป็นตากินบ่ครับสิแซ่บปานใด ก็บ่มีหยังหลายครับ นี่มาเบิ่งครับวัตถุดิบของเฮา ตำสไบนางครับผม บ้านสร้าง SRITHAPTHAI ครับนี่ มีพริกสดครับผม มี บักนาวมี มะเขือเทศครับ กระเทียม ครับผม เอาครกออกมาครับ อันนี้ก็จะเป็นเจลครับ เอาไว้เจลครับผม อันนี้นะครับใบเจล เครื่องยังครับนี่
ถั่วพู
ถั่วพูนะครับผม
เขาเอิ้นว่าถั่วพู
ถั่วพู และที่สำคัญที่สุด ไฮไลท์ในวันนี้ก็คือ นี่ครับ สะไบนางครับ สะไบนางวัวครับผม หรือว่า ย่ำริ้วครับทางภาษาอีสานเฮาเขาเอิ้นว่าริ้วครับ ไปตามร้านลาบก้อยก็สิเอิ้นว่า มียำริ้วบ่ครับเขาก็ว่ามีครับผมนี่ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ย่ำนะเฮาบ่ได้ย่ำนะครับผม เฮาสิตำเอาครับ ตำให้มันนัวเข้ากันครับ หน้าตามันสิเป็นจังได เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยครับผม อ่ะ ถือไว้ครับ
มันสุกหรือยัง
สุกแล้วครับ สะไบนางตัวนี้เฮาลวกเรียบร้อยแล้วครับผม คือบ่กินดิบนะครับผม ลวกแล้วครับแล้วเฮาสิมาตำ ขนาดสุพรรณษายังดมเลยครับหอมแห้งครับผมหอมปลาแดกครับ นี่ครับปลาแดกยี่ห้อหยัง สูตรสำเร็จครับผม ตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า สุกอร่อยสะดวกปลอดภัยครับไร้สารพิษ จัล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 ครับผม เดี๋ยวบังครับผม จัดไปครับพอไม่หัวใจสินในมือนี้ สิจัดตำ ยำ สะไบนางให้ FC ได้ ชมได้เบิ้งครับ
ใส่พริกเยอะเลย
แซ่บปันไหนครับโอ้ก็ต้องใส่ ให้เท่ากับ ปริมาณของ ปริมาณของ
จัดจ้านนะเจ๊เอาแบบจัดจ้าน
รสจัดจ้านครับชอบรสจัดจ้าน โอ้ ก็ท่านใจครับมันกระเทกกระเทือนเดี๋ยวต้องตำนี่ เดี๋ยวจีล็อกว้า เข้าปากครับผม ตามเราสิกินสดๆเลยได้ครับมื้อนี้ คึดอยากกินครับคึดอยากกิน มันก็จะมีฟองออกมาในยังไงครับผม ยกมือไปเอามีดมาฝานอันนี้เลย ฝานมะเขือเปราะมะเขือเทศหน่อยสิ
มีดอยู่ไหน
ไม่เป็นไรแม่มา
มีดบางไปหาดูครับ มาแล้วครับ ตำสะไบนางวันนี้ครับผม พริก100 กว่าเม็ดครับ หน้าตาสิเป็นตาแสบปันใดครับผม
ทำไมไม่เอาอันใหญ่แล้วลูก
เชฟไม้ครับเชฟไม้วันนี้ครับผม ตำสะไบนาง วันว่างๆครับ FC ท่านใดที่สนใจอยากเอาสูตรนี้ไปลอง ใส่เบิ้งครับผม กินแกง่วงหนาวๆครับผม พี่น้อง ยังครับมา เบิ้งครับ หน้าตา พริกสด แดงจึงเครื่องเลยครับผม วันนี้ ถือไว้ครับเจ้านาย ถือไว้
อ่ะใส่เกลือ
จัดไปครับวันนี้เดี๋ยวครับเริ่มครับผม ปาดนี่ก่อนครับผม นี่ครับปาดใส่เข้าไปครับใส่ลงไป เมนูเด็ดครับวันนี้แพนด้ากินน้ำหมดละ
ล่ะ
เมนูเด็ดครับวันนี้ครับยัดลงไปครับผม ปาดลงไปครับ ปาดลงไป นี่ครับนี่เพิ่งครับ อันนี้กินแล้วผิวสวยครับผม ผู้สาวผู้เสกินแล้วสดใสครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับบ่ได้ใส่ยังหลายครับผม
มะนาวดิ
ลำดับมะนาวใส่ทีหลังครับผม สูตร นี่เราจะกลั้ว มาใกล้ๆนะครับผม ตากล้องมาใกล้ๆเลย มื่อนี้โชว์ฝีมือจะน้อยครับ กลั้วลงไปครับผม กลั้วลงไป กลั้วจังสี่ก้อนนะครับผม ให้มันเข้ากับพริกก้อนครับ กลั้วลงไปครับ
จะสู้แม่ได้ไหมสิ ลองชิมดูนะฝีมือพ่อกับฝีมือแม่ใครจะอร่อยกว่ากัน
เดี๋ยวคุณปูมาพอดีนะครับเดี๋ยวจะให้ชิมครับผม กลั้วลงไปครับ กลั้วลงไป นี่
รู้สึกว่า
ตำสะไบนางครับผม กลั้วลงไปครับ ป๊าด จะเสร็จแท้
ปากเปรี้ยว เดี๋ยวพี่เข้าตา ทำไมมันเยอะ
อย่ากลืนน้ำลายนะครับ นี่ครับขาดไม่ได้เลย คืออายิโนโมโตะนะครับผม โรยเข้าไปครับ โรยหน้าเข้าไปครับผม โรยหน้าเข้าไปครับพี่น้อง โรยเข้าไป นี่ สุพรรณษาหอมเลยบ่ละหอมบ่ นี่คือสูตรมีน้ำออกมาน้อยๆครับ น้ำของสไบนางออกมาน้อยๆครับผม ไปซดน้ำน้อยๆครับ นี่ แบบบ่บานนี่
หิว
บะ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 
ใส่หลายแซ่บหลาย
พอ
พ่อใส่อะไรอยู่
พอแล้ว
มันอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่มะนาวด้วยป่ะพ่อ
ครับผม เดี๋ยวรอชิมครับรอชิม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม นี่อยู่ที่นี่ครับ เมนูอยากกินครับผม เนี่ย
ลาบบีบเธอ
นอกพ่อไหม
โง่
เขาใส่ไปก่อนนะครับ มันต้องมีเนื้อของ เปลือกด้วย เอาละนี่ละจังแมนของแท้บัดนี้
ใกล้ร้อย
ปลาเด็กครับ นี่ ของสำคัญเลย
เคาะเลยเธอ
สองฝากับพ่อครับผม
แต่ นี่มันแต่
สอบเลาะได้ละทีนี้
กินอยู่เดี๋ยวอังแกะได้นะ
หอมบ่พ่อใหญ่
ไม่ละเวียนแล้วเนาะ กินบ่ได้เขา
ไม่ได้เวียล
ว้า ขาดไปเล็กน้อยครับผม นี่
ซิมก่อนครับ
เดี๋ยวครับ
อะไรบอกไม่ได้
หักบ่บัดนี้พี่น้อง
ชิมดูก็ได้เนี่ยหน่อย
คนก่อน ไม่จริงคลอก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 
โอ้
อยู่ว่านี่นะ
ไม่หิวหรอก
เนื้อของไอ้สไบนางนะครับมันจะถือกับบักเน่ามันจะทำให้กรอบครับผม กินแล้วแซ่บครับ ไปนะครับ
อุ้ย
อืม
แซ่บปะครับ
แต่ครับแต่เผ็ดมาก
อ่ะปู
โอ้มากินแล้ว
อ่ะ
ตูกินไม่ได้
ไม่ได้หรอก
โอเคครับ เดี๋ยวจะเทครับผม
อู้เผ็ดเลย
เผ็ดแล้วมันจะ
เรียบร้อยครับมื้อนี้ โรยผัก ทันทันทัน เบิ้งครับผม น้ำลายไหลได้บาทเลยครับ เดี๋ยวซิมไปเบิ้งกันเลยครับผมว่ามันแซ่บปานไหน เขากินยังสี่ครับนี่ ถั่วผู้ นี่ครับ เขาซดน้ำ นี่ เขากินยังสี่ครับผมกินยังสี่เด้อ
ปากจะกว้างกว่าท็อปปี้
นี่ครับ แซ่บไปเลยครับพี่น้อง อันนี้ ปลูกเองนี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้ กินทั้งสิ้นครับนี่ เป็นด่างน้ำลายไหลเลยครับผมเบิ้งครับ กินเลยเบิ้งครับ
เอาเลยเอาเลย
โอ้แซ่บไปเลยครับผม เสาง่วงเสานอนเลยครับมื้อนี้ นี่แหละครับเมนู ตำสะไบนางครับผม อยู่บ้านสร้างศรีตบไทยนะครับผม เอาสูตรไปใส่ได้ครับผมแซ่บหลายครับ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยครับเพราะว่าน้ำปลาแดกนี่ เข้ากันดีครับผม ถือว่า สุดยอดครับผมมื้อนี้เนาะ ครับ ถึกใจครับมื้อนี้เดี๋ยวก็ที่ขอจัดก่อนนะครับผม ถึกใจมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม สั่นกระดิ่งหลายๆเลยครับเป็นกำลังใจให้พวกเราครับผมในช่อง
FAMILY SRITHAPTHAI
มื้อนี้ก็ต้องขอโตจัดก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ครับ